มันไม่มีนะถั่วฝักยาวกิโลหนึ่งมีแต่ยี่สิบเซน
ก็นั่นแหละเอาถั่วฝักยาวโลนึง
ก็บอกว่ามันบ่มีมียี่สิบเซน
ก็นั่นแหละเอาถั่วฝักยาวโลนึง
ก็บอกว่ามันบ่มีโอ้ยมื้อนี้คือขายของคือเงียบแท้คือบ่ค่อยมีคนย่างมาวะเออเป็นจั่งใดนะมื้อนี้เนาะโอ้มาแล้วเว้ยลูกค้ามาล่ะ
ผักบุ้งโลละกี่บาท
โลละยี่สิบ
แล้วมะเขือล่ะโลละกี่บาท
มะเขือก็ยี่สิบ
แล้วถั่วฝักยาวโลละกี่บาท
โลละสามสิบ
งั้นเอาถั่วฝักยาวโลนึง
มันไม่มีนะถั่วฝักยาวกิโลหนึ่งมีแต่ยี่สิบเซน
ก็นั่นแหละเอาถั่วฝักยาวโลนึง
ก็บอกว่ามันบ่มีมียี่สิบเซน
ก็นั่นแหละเอาถั่วฝักยาวโลนึง
ก็บอกว่ามันบ่มีถั่วฝักยาวกิโลไม่มีกิโลหนึ่งมีแค่ยี่สิบเซนหนู
โอเคโอเคเข้าใจแล้วแล้วผักพวกนี้มีราคาส่งไหม
ก็ยังว่าบ่แม่นร้านขายเสื้อผ้าบ่มีส่งบ่มีราคาส่ง
ยายหมายถึงราคาส่งอะราคาส่งเข้าใจไหม
บ่ได้ขายเสื้อผ้าส่งบ่มีส่งขาย
โอเคโอเคไม่เอาราคาส่งแล้วก็ได้แล้วยายมีราคาปลีกไหม
โอ้ยราคาปลีกจั่งใดขายผักบ่ได้ขายไก่มาสิมีปีกเดี๋ยวนี้ไปไกลๆโลดคันบ่ซื้อก็ได้โอ้ยเดี๋ยวก็ขายถามซื้อส่งเดี๋ยวก็ซื้อเสื้อผ้ากูขายผักกูบ่ได้ขายไก่บ่มีปีกไปไกลๆโลดคันบ่ซื้อก็ได้โอ้มื้อนี้ก็ได้ขายของก็บ่ดีมีแต่คนมากวนจักเป็นจั่งใดดอกมื้อนี้โอ้ใจร้ายเป็นใด
ยายผักบุ้งโลละกี่บาท
โลละยี่สิบหนู
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอบไว้หลายให้กล้องก่อนเอาไปเอาไป
เอาไว้เอาไว้
เริ่ม
ยายผักบุ้งโลละกี่บาท
เริ่ม
แล้วถั่วฝักยาวโลละกี่บาท
โลละสามสิบ
งั้นเอาถั่วฝัก
เดี๋ยวรอกล้องก่อน
แล้วก็
งั้นใหม่เลยเอาเริ่ม
ถั่วฝักยาวโลละกี่บาท
เอาอันอันนี้เอาไปแล้ว
เอาไป
เดี๋ยวเริ่ม
งั้นเอาถั่วฝักยาวโลนึง
โลนึงเหรอ เออยายว่า ไม่ถึงโลนะ
เริ่ม
มันไม่มีนะ ถั่วฝักยาวกิโลหนึ่ง มีแต่ยี่สิบเซน
ก็นั่นแหละเอาถั่วฝักยาว โลนึง
เริ่ม
โอเคโอเคเข้าใจแล้วแล้วผักพวกนี้มีราคาส่งไหม
เริ่ม
โอเคโอเคไม่เอาราคาส่งแล้วก็ได้แล้วยายมีราคาปลีกไหม
โอ้ย ราคาปีกจังได ขายผักบ่ได้ขายไก่มันสิมีปีกเดี๋ยวนี้ไปไกลๆโลดคันบ่ซื้อก็ได้โอ้ย
เริ่ม
โอ้ย เดี๋ยวก็ขาย ถามซื้อส่ง เดี๋ยวก็ซื้อเสื้อผ้ากูขายผักกูบ่ได้ขายไก่บ่มีปีก ไปไกลๆโลดคันบ่ซื้อก็ได้
เริ่ม
โอ้มื้อนี้ก็ได้ขายของก็บ่ดี มีแต่คนมากวนจักเป็นจั่งใดดอกมื้อนี้ โอ้ใจร้าย เป็นใด